สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เออ เจ๊มาเร็วค่ะเอาผ้าเช็ดปากมาด้วยนะคะแป๊บนึงนะคะทับทำไม กว่าจะได้ไลฟ์นะคะกว่าจะทำอะไรให้กินแบบ วันนี้เจ๊พามากินค่ะ แซ่บเด้อ นี่ค่ะ ทำเองนะนี่ ถามว่าตีนอยู่ไหนอยู่นี่ไงค่ะตีน นี่ค่ะตีนค่ะนี่ก็ ไม่ได้โฆษณาน้ำปลาร้าเลยนะคะ เจจะกินโชว์โอ้ยเจมาแล้ว หนึ่งศูนย์สามหมูเก้าบ้านสันขี้เบ้าซอยหกมาเลยจ้า เป็นคนชอบเส้นแก้วไง ก็ต้องกินไง สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ มา เจ๊จะมาคุยให้ฟัง ว่าทำไม ไม่ต้องกลัวมือเจ๊เปื้อนนะกินเอง อะไรเองอย่าดราม่า ชอบ ก็กิน นะคะ ผักเยอะแยะไปหมดเลย อืมอืม อืม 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 อืมแซ่บปลาร้าอืม เดี๋ยวนี้ใครจะทำยำ กินง่ายมากทำง่ายมาก พี่น้องจ๋าดูสิรู้สึกเจ๊ผอมไปนิดหนึ่งใช่ปะเจ๊ใส่เสื้อไซส์นี้ได้แล้ว เพราะปกติใส่ไม่ได้ อืมอืม อืม มีอะไรในตู้ก็ใส่ใส่ไป ไม่ใช่หรอก เมื่อวานเจ๊ไปซื้อมา มีตังค์เหลือร้อยห้าสิบบาท ประมาณว่าอยากกินยำ ก็ไปกินยำอ่ะซื้อยำกินไงเออ อืม อืมนี่ช้อนเหรอคะเจ๊ใช่ ช้อนเจ๊ ผัก อืมอืม อืม อืม อร่อยค่ะ อืม นี่นะคะ เจ๊จะมาอู้อย่างให้ฟัง ว่า สองสามวันที่หายไปเพราะอย่าง <laughs> จำเป็นใช่เหรอคะเจ๊เออกูจะบอก กูไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ไม่ใช่ เนี่ย เจ๊จะบอกให้ว่าการมีลูกแฝดแล้วเลี้ยงคนเดียวนี่โคตรเหนื่อย ต้องใจพลังอย่างมาก ใจพลังทางจิตนะ ต้องคุมสติเฮาให้ดีอะ ต้องคุมสติให้เฮาให้ได้อะ ถ้า คุมไม่ได้คือพังอะ พังทั้งครอบครัวแน่ๆ เอาจริงๆอะ มาไหมคะกินไหมคะ ผักเต็มเลยค่ะ ผักปลอดสารของพี่ที่อยู่ในตลาด กาสีไซมูนี่นะ อืม อืม อืมมาก ผักสดมาก อืม นี้ต้องทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ กินอร่อยแบบนี้นะ น้ำยำอยู่ไหนเนี่ย หมูว่าป้าหลายแฟดไม่แอล อืมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่งก่อสร้าง แต่มาเข้าใจว่าเขาเล่นกันได้ยังไงมีแต่ขยะ เป็นแม่น้ำแห่งหนึ่งในจังในจังหวัดเราเนี่ยเป็นแม่น้ำแห่งหนึ่ง อืมเขาก็นั่งกินกันนะอืมแต่เราไม่นั่งสกปรก มีแต่ขยะเล่นไปได้ไง นี่แค่เล่าให้ฟังแล้ว อืม อืม เนี่ยไอ้แฟน ถามว่า บาลำคาญกันรำคาญอ่ะมันมีรำคาญ แต่ เราไม่ขอพูดได้ไหมเราขอกินได้ไหม <laughs> กินให้ดูเอะเนี่ย พออู้ไปแล้วก็กินไป อืม ตัวนี้เลยค่ะ เพิ่มสมรรถภาพ <laughs> ให้เจดีขึ้นสวยขึ้นหน้าเต่งขึ้น วันนี้จ้า วันนี้น้องมาแล้ว นะคะ กินแม่มาให้ดูนี่แหละ อื อืม มันก้นมาได้นะพูดถึงว่า ลงไหนอ่ะอืมนี่ก็ อืม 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 น้ำมันอยู่ให้หมด อืม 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 หาไม่เจออ่ะ อืม อืม ก็ทำช่องใหม่เนาะ อืม อืม อีกอย่างหนึ่ง การทำช่อง อร่อยมาก โอ้ อร่อยอ่ะ สมค่ากับการรอคอย คืนหนึ่ง อืมอืม อืม อืม เอาพักมากับตั้งนอกอีหลำกว่าเนอะ มันเจอสายกิน อืม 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 ใช่กินโปรตีนมากไปไม่ดี โปรตีนก็เนื้อไง เปลี่ยนมากินผักกันมั่ง อืม อืม กับนี่ยำเข้าไปเลย มันจะแซ่บเนาะ เป็นทาดีลำนี่วะ เออ ที่จริงมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กิน มันต้องจ่อขนาดไหนเหรอ อืม ให้เป็นการฝึกไปด้วยฝึกตัวเองไปด้วย จะได้รู้อ่ะ อืม อย่าโมอายทำกินเลย อย่าโมอายออกกล้อง ออกมา ทำเลยทำลงเพจก่อน เปิดเพจก่อน แล้วเข้าไปคอมเมนต์คนอื่นด้วย อืม อืม ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เฮ้ยบอกเลยว่า การมีสื่อการมีช่องทุกช่องทาง นะคะ มันต้องการการสื่อสาร ต้องการ อืมต้องการอย่างที่มัน มีปฏิสัมพันธ์กันนะเจ๊บอกแล้วนะ อืม คนที่มาคอมเมนต์เขา ทุกคน เขาจะคอมเมนต์ดีหรือบ่ดี ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสน อันที่ดีก็คืออนุโมทนา อืมอันที่บ่ดีก็คือเสยไป เรื่องใหญ่อ่ะ คนมันดังเนาะ เรื่องใหญ่อ่ะ บอก เป็นการสอนเขาไม่ได้ตัว อืม อืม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  แต่ อืม อืม ต้องต่อแล้วต่อเถียง อืม เออ อืมทุกอย่างต้องทำในเพจ คือว่า ตอนนี้ตอนนี้คือหู้ละ หู้หู้แนวละ เหมือนอ้วกกับตัวเองอะนะเอออ้วกกับตัวเองตั้งแต่เนี่ย มันแค่มันสน อืม เจือไว้อย่างหนึ่งคือ ออนไลน์นี่ทำมึงรวย บอกเลยมีเงิน ออนไลน์ อืม เน็ตนี่จะขาดไปได้ เน็ตยังดีนี่จะขาดไปได้เลย เต็มเค มันได้แค่ของเลยเหรอ ถ้าวันมันต้องเป็นวันของเจ้ ไม่อะ เดี๋ยวได้เน็ตบ้านก่อนจะแชร์พอ ใกล้ละ อีกนิดหนึ่ง ก็ขายได้ไง ต้องเอาเงินตี เขาขายของอย่างสักอย่างต้องเอาเงินตีส่วนหนึ่งมาพัฒนาคลิปของเขามาพัฒนาการไลฟ์สดของเขามาพัฒนาตัวเองต้องเช่นเปลี่ยนการแต่งตัว เปลี่ยนสีปากสีเล็บสีตา เจว่าดักดานอยู่เพียงเก่า ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พอให้เขาเห็นได้ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา อืม ไปไหนยังกินตรงนี้ ทำสัก เดือนสองเดือนอาจจะไปนั่งกินห้างตลอดอีกก็ได้ เออไปไปหู้มันก็ คนเขาหมูอนาคตแต่หู้อย่างเดียวว่ากูโชคดีกูดีที่สุดกูดังกูรวยที่สุด อืม อืม มันเป็นอย่างที่อร่อยเนาะ เห็ดเข็มทองเนาะมีประโยชน์ อืม เออพักมึงนี่เนาะเอามากินแบบ เอามากินแบบ แบบเปล่าๆแบบไม่ต้องย้ำอะล้ำกว่า รู้สึกว่าล้ำกว่าใช่ อร่อยกว่าเยอะ อืม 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 เดี๋ยวต้องไปสร้างช่อง TikTok ใหม่ทำช่องเป็นช่องให้ความรู้ตลอดเลย ใช่เพราะทุกโซเชียล มันจะจับขาการมองเห็นไปได้ถ้าเฮาเนี่ยสลับกันไปสลับกันมา เข้าใจละ มีตลกโปกหามีความโห่นี่นะได้ช่องไหนช่องนั่น วานโดนเจ็บอ่ะ แกะอันสติกเกอร์ให้ลูกอะ แกะสติกเกอร์ให้ลูกนะแล้วก็สติกเกอร์มันแหลมๆมันเป็นมุมเนาะเอากับมู่เนาะ มันตั้งได้สังเกต แต่ยังใช้ที่อยู่ติดเกา เจ็บกะ กินไปกินมาหน้ามันยังมันนักได้วะ น้ำยำอะ ถ้าจะกินบะมดนะเนี่ย อืม อืม ต้องลองคนหู้จักบอกเลย บอกเลยว่าการไลฟ์สด ในเพจหรือในเฟซนะส่วนตัวนะ ในเพจดีกว่า บอกเลยด้วยความรู้สึกจริงๆนะ กว้างไกลกว่า ยิ่งเขาแชร์ ยิ่งกว้างไกลแต่ให้เฟซแค่ห้าพันคน อืม เอาไข่มุกจักอืมต้องสน แชร์เองเลย แชร์เองเลยจ้า มีประสบการณ์แล้วค่ะ ง้อเขากลายเป็นง้อเขาง้อเปื่อนอื้อ แชร์เองเลย อืม ทำเองแชร์เองก่อนช่วงแรก ถึงบอกว่าเฮ้ยสองสามช่องเพจนะ ช่องให้ความรู้ก็คือให้ความรู้ช่อง เอ่อเป็นกลางๆไว้ช่องหนึ่ง แล้วก็ช่องขายของก็คือช่องขายของไปเลย หนึ่งช่อง แต่มันมีปัญหาว่าถ้าเราทำครบสามช่องเอาเวลาไหนมันย่าน้ำเหลือ <laughs> มันก็ออกเออ เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาน่ะถ้าจะย่างอย่างแต่ละช่องแต่ย่างอย่างทุกโซเชียลเลยนะ มันต้องเรียนรู้ เนี่ยเรียนรู้มา สองสาม ปีเนี่ย เนี่ยมันตั้งตั้งหลายอย่างมาหลายอาชีพเนี่ยหลายแบรนด์เนี่ยคือแบบ เฮ้ย เขาได้ความรู้อ่ะเขาได้แบบ เขาได้อย่างอ่ะเขาได้เขาได้การตลาดหนึ่งละสองได้ความรู้ในการทำโปรเจกต์ของเขาสาม โซเชียลในพ่องเขาควรไป อืมได้ความรู้บอกเลย ย่างมาสามสี่ปีนี่คือหู้ ปีนี้คือจะเป็นปี ตีสี่ที่ที่สุดของเจ้ เจ้จะไปสุดในในทุกโซเชียล ดังกับจำยัง ดังกับคือมันหู้ไปกะ เดี๋ยวเห็นสักวางเขาก็เก็บตังค์ตรงนี้เอ่อ ในในผลิตภัณฑ์ของเขาเขาขายได้มาก่อนเขาก็แบ่งเงินมาเก็บเพื่อพัฒนาเพจพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนาตัวเองให้มันสวยขึ้น ดูดีขึ้น ได้ไม่ได้เก่งไม่ได้ว่า เดี๋ยวนี้เลิกคิดไปแล้วว่ะ จะมีเพื่อนมาแชร์ก็จะมีเพื่อนมาดูก็จะมีใครดูต้องอ่ะต้อง no เออ no บอกเลยคือ no เฮ้ยอย่าหมุนไปทางนู้นสิ คนอยู่นี่ ว่านะมีตังค์เนี่ยเดี๋ยวซื้ออัน ซื้ออย่างก็ซื้ออันโต๊ะกินข้าว ไม่ซักกันมั้งบอกโมกมันกันมั้ง อืม แบบ แต่เลยอะ นั่งกินปืนนี่เจ็บขา <laughs> ว่าไหนอิ่มแล้วเนอะมันเจ็บมดเลยเนี่ยนะ อืมค่ะ เคยได้ยินเพลงนี้กะ อยู่เฉยๆเขาก็รักอ่ะ มันต้องพยายามอย่างหนักเขาก็รักกูอ่ะ เข้าใจคำนี้เลย เขาต้องออกมาบ่อยๆ อืมอืมนะ จะป้อนแล้วนะจะอิ่มแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ ไปติดตามในช่องบ้านเจหนึ่งหกเออ J underscore home หนึ่งหกแปด ใน TikTok เลยนะ จะครบพันแล้ว ถ้าครบพันมาได้ว่าคงจะไปไล่ในฮันมากกว่า อืม โอ้ยวันนี้ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายจ้า โอ้ยเนาะ